Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า
ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศสองปีซ้อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จาก Morning Star โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับออกอากาศไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นตอนที่หนึ่งครับที่ผมไปนั่งคุยกับผู้บริหารของทาง The Boom Orchid Park นะครับคุณวิทยายุคแผนนะครับที่ The Boom Orchid Park ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นตอนที่หนึ่งครับของ The Boom Orchid Park กล้วยไม้แสนสวยแห่งเมืองคนงามตอนที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องความน่าสนใจของการส่งออกกล้วยไม้ที่ประเทศไทยติดอันดับประเทศต้นๆในการส่งออกกล้วยไม้นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยใครที่พลาดสามารถชมย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับไทยเลนาคารักคนไทยชวนเที่ยวไทยเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าจ่ายผ่านบัตรเครดิตพันธมิตรลดเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบัตรที่ว่าคือบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารกรุงเทพบัตรเครดิต เค ที ซี ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์ Mitsubishi Mirage Toyota Vios Toyota Altis และ Toyota Camry นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ไทยเลนาคาเช่ารถโทรเลยนะ หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ด นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนอาคา ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจ.ยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศสองปีซ้อนคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จาก Morning Star นะครับช่วงนี้ทางบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus สิบเก้าทับสิบหก อายุประมาณ หก เดือน ประมาณการผลตอบแทน หนึ่ง จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เสนอขายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เสนอขายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถือหน่วยลงทุนของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งมวลชนทางราง บี ที เอส Growth ด้วยนะครับ โดย บี ที เอส Growth นั้นจ่ายเงินปันผลพร้อมเงินคืนลดทุนหน่วยละ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง บาทนะครับ โดยมีผู้โดยสารรวมปี ห้าแปดถึงห้าเก้า สร้างสถิติสูงสุดใหม่ ดันรายได้เติบโตนะครับ โดยคุณสุทธิพงษ์ภูพันธ์ประเสริฐ Deputy Managing Director Head of Real Estate and Infrastructure Investment กองทุนบัวหลวงได้เปิดเผยว่าทาง บี ที เอส Growth นะครับ เตรียมจ่ายเงินปันผลครั้งที่ สิบสอง จากผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ห้าเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ห้าเก้า ในอัตราหน่วยลงทุนละ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด บาท พร้อมกับคืนเงินลดทุนจดทะเบียนงวดที่ สาม อีกหน่วยลงทุนละ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ บาท รวมเป็นเงินหน่วยลงทุนละ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง บาท โดยกำหนดปิดสมุดจดทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินปันผลและเงินลดทุนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ และจะจ่ายเงินปันผลและเงินลดทุนในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านที่เป็นผู้ถือหน่วยลงทุนของ บี ที เอส Growth นะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางกองทุนบัวหลวงที่คว้า สาม ใน แปด รางวัลจากงาน Morning Star Thailand Fund Award สองพันสิบหก นะครับ ประกอบด้วยรางวัลกองทุนตราสารทุนยอดเยี่ยมปี สองพันสิบหก นะครับ รางวัลกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพยอดเยี่ยมปี สองพันสิบหก ประเภทตราสารทุนนะครับ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ หุ้น และก็รางวัลที่ สาม เป็นรางวัลจัดการกองทุนยอดเยี่ยม ประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศปี สองพันสิบหก นะครับ บลจ.บัวหลวงคว้า สาม ใน แปด รางวัลจากงาน Morning Star Thailand Fund Award สองพันสิบหก นะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของทางบลจ.บัวหลวง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุน สนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวง กองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทย กับรางวัลบลจ.ยอดเยี่ยม ประเภทลงทุนหุ้นภายในประเทศ สอง ปีซ้อน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จาก Morning Star พี่ตู่ของเราพร้อมแล้วครับ คุณวรวรรณ ธาราภูมิ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวง นายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทย พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
เอ๊ะหวัดหายยังพี่ เป็นหวัดหายยังพี่
ดีขึ้นนะดีขึ้น
อ๋อ แต่สัปดาห์ที่แล้ว
อ่าแต่มันจะเป็นบางวันเป็นเป็นเป็นบางวันไม่ได้บอกเป็นต่อเนื่อง
อ๋อนะฮะ
เหมือนแพ้อากาศอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อสัปดาห์ที่แล้วเสียงก็เซ็กซี่เล็กน้อยนะฮะแต่ว่ายังฟังดูแล้วเนี่ยยังน่าฟังอย่างเดิมโดยเฉพาะเสียงหัวเราะ อันนี้เอ็นนี่เอกลักษณ์นะแล้วก็ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ใครก็ทำได้เหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนก็คือนะช่วงของวันนี้ในอดีต ตกลงวันนี้ในอดีต
เออใช่ใช่วันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมยี่สิบเก้าพฤษภา
ยี่สิบเก้าพฤษภาคมวันนี้ในอดีตเกิดอะไรขึ้นครับพี่ตู่ครับ
เออ ใช่เมื่อปีคศหนึ่งสี่ห้าสามเป็นการล่มสลายของคอนสแตนติโนเปิลโดยกองทัพจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยเก่งมากนะออตโตมันดุร้ายมากเลยภายใต้การของสุลต่านเมเมตที่สองทำให้สิ้นสุดจักรวรรดิไบแซนไทน์แล้วก็เป็นวันที่ประเทศไทยและสหรัฐร่วมลงนามในสนธิสัญญาทางไมตรีและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ
อืม อืม อ่า อืม อ่า อืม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 
นะคะ ในปีพศสองห้าศูนย์เก้า
สองห้าศูนย์เก้านะโอ้โหประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วอ่ะโอ้โห
ค่ะ ใช่และเป็นวันเกิดนะคะของจอห์นเอฟเคนเนดีประธานาธิบดีคนที่สามสิบห้าของสหรัฐแล้วก็เป็นวันเกิดของแอนเนตเบนนิง
อ๋อดารา
เป็นนักแสดงผู้หญิงชาวอเมริกันที่พี่ชอบมากชอบลองจาก
ผมชอบที่เขาเล่นคู่กับไมเคิลดักลาสเนี่ยที่เกี่ยวกับประธานาธิบดีอ่ะ
เอ่อเรื่อง ใช่เรื่องนั้นแหละ The President ชอบมากที่ดูห้ารอบแล้ว
อ่า สาวมั่นสาวแกร่งเธอเป็น activist ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็น activist ในเรื่องนะแล้วบุคลิกเขาดีมาก
เออในเรื่องอ่ะ ผมสั้นๆนะผมสั้นๆผมสั้นๆอ่า
นะฮะ ผมสั้นๆผมซอยสั้นเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณโจบอยสเกล
โอ้
เออรู้จักหรือเปล่า
โหพี่ทันเนี่ยนะรุ่นผมทันทัน
มันนานแล้วไงเออเลยรู้จักนะคะ
อ่า อ่าอ่า นะนี่คือวันนี้ในอดีตนะครับยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะฮะแต่ก็มีอีกเรื่องนึงนะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ว่าในอดีตอันไม่ไกลแต่ว่าเป็นเรื่องที่คือฮากันว่ากันว่าคือฮากันเป็นเรื่องระดับโลกเลยด้วยใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่มีเรื่องระดับโลกคือเรื่องประตูหลัง
อ้าวพี่เดี๋ยว โอ้โหหลายคนฟังแล้ว
สะดุ้งกันเป็นแถบ
ตกตกลงเราจะคุยกันเรื่องบ้านใช่ไหมพี่หรือยังไงครับพี่ตู่
ไม่ค่ะไม่ใช่เรื่องบ้านเราจะคุยกันเรื่องประตูหลังคุยได้ไหม
หรือประตูหลังเลยนะโอ้ยฟังฟังแล้วโอ้ยหลายคนนี่จะจะมาไม้ไหนเนี่ยวันนี้นะ
อ่ามันเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ใหม่
อ่า
นะเราคุยเรื่องประตูหลังกัน
ครับ
จำได้ไหมเมื่อวันที่สองธันวาปีที่แล้วเนี่ย
อ่า ไปปลายปีอ่า
อ่ามันมีข่าวอันหนึ่งนะคะซึ่งเป็นข่าวใหญ่เลย
อืม อืม
ข่าวเรื่องประตูหลังนี่แหละนะคะก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองซันเบอร์นาร์ดิโดของรัฐแคลิฟอร์เนียเจ็ดสิบกว่าคน
อืม อ่า ครับ
เขาจัดงานปาร์ตี้ในบรรยากาศที่ชื่นมื่นเลย
ก็ใกล้ต้นเดือนธันวาก็อีกหน่อยเดียวก็จะคริสต์มาสแล้วใช่ไหมจะสิ้นปีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใกล้จะสิ้นปี ใช่ค่ะ ระหว่างที่งานปาร์ตี้กำลังเดินไปอย่างสนุกสนานนั้นมีพนักงานคนหนึ่งผู้ชายวัยยี่สิบปีเศษออกจากงานเอาลูกวัยเจ็ดเดือนเนี่ยกลับบ้านไปฝากไว้กับแม่ยาย
อืม อ่า
แล้วก็พาภรรยาของเขากลับมาที่งานปาร์ตี้ด้วยกัน
เออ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 
เออคือจะได้ไม่ต้องห่วงลูกไงกลับมาที่งานปาร์ตี้ด้วยกัน
เออเออเออ จะได้มาสนุกกันต่อใช่ไหม
ใช่เขากลับมาพร้อมอาวุธปืนและกระสุน
เออเออ
หนึ่งพันหกร้อย นัด
อ้าว
มาถึงงานนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยกราดยิงไปที่ผู้ร่วมงานแบบไม่ยั้งโหคืนนี้ก็เกิดโกลาหลโอลหม่านกันใหญ่เลยนะคะพอเสร็จสิ้นภารกิจเขาก็ขับรถยนต์หนีไปกับเมียเขา
โอ้พอจะจำได้ครับคล้ายครับพาแล้วครับพี่ตู่ครับวันนี้ดัง
สี่นาทีเนี่ย ใช่ใช่
ดังไปทั่วโลกเลยนะข่าวเนี้ย
ดังทั่วโลกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอเมริกามีคนบ้าอย่างนี้บ่อยๆนะฮะ
อืมอืมอืม
สี่นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปถึงสถานที่เกิดเหตุก็พบผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
อืม
และยังพบนะไม่ใช่แค่กระสุนปืน หนึ่งพันหกร้อย นัดที่เข้ามาพบระเบิดซ่อนไว้ในต้นคริสต์มาสแล้วเขาซ่อนเอาไว้เพื่อหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสถานที่เกิดเหตุ
โอ้โหอันนี้มันมันเป็นรูปแบบ
โอ้โหมีวิสัยทัศน์มาก
มันเป็นรูปแบบของผู้ก่อการร้ายก่อเหตุปุ๊บแล้วเวลาเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุก็กะจะวางระเบิดซ้ำอีก
ใช่ เขาก็ตรวจนั่นตรวจนี่เออใช่เนี่ยวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยแบบเนี้ยและอีกสี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ตามรถยนต์ของคนร้ายทันก็เกิดการยิงต่อสู้กันโอ้โหปลดกระสุนกันไปหลายร้อยนัดเลยเจ้าหน้าที่ก็วิสามัญเลยทั้งคู่ทีนี้ผู้ชายที่ก่อเหตุสังหารเพื่อนร่วมงานของเขาจนตายไปสิบสี่คนเจ็บสาหัสยี่สิบสองและที่เหลือก็บาดเจ็บนะฮะ
อืม โอ้ โอ้โห ครับ
เป็นคนสัญชาติอเมริกันโดยกำเนิด
อืม
แต่มีเชื้อชาติปากีสถาน
ครับ
และเพิ่งแต่งงานกับภรรยาชาวปากีสถานได้ไม่นาน
อืม
พอแต่งงานเสร็จก็นำเธอมาอยู่ที่อเมริกา
แล้วก็ลูกก็ยังอ่อนอยู่เลยลูกเพิ่งจะเจ็ดเดือนใช่ไหม
ลูกยังเจ็ดเดือนเออ
โอ้
นะฮะที่คนก็บอกว่าเป็นเพราะอะไร
เอออะไรเป็นมูลเหตุจูงใจแบบพี่ตู่เพราะว่าเพิ่งแต่งงานแล้วก็ลูกยังอ่อนอยู่เลยอ่ะ
อ่าแต่ เออมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะทีนี้พอเห็นว่ามีเชื้อชาติที่เป็นปากีสถานนะฮะอย่างเงี้ยเจ้าที่ก็เลยมุ่งไปที่ประเด็นผู้ก่อการร้ายแล้ว
อืมอืม อืมอืม
นะฮะแล้วก็ค้นพบว่าเคยมีการติดต่อกับผู้ก่อการร้ายด้วย iPhone
อ๋อ
iPhone ของ Apple นี่แหละ
อ๋อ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 
ทำให้ Apple ถูกโยงใยเข้าไปเกี่ยวข้องจนลามปามเป็นประเด็นระดับชาติขึ้นมา
อืมอืมอืม
เพราะ เอฟ บี ไอ พี่ยุจำได้ไหม
ครับ
เอฟ บี ไอ ได้รวบรวมหลักฐานข้อมูลทุกชนิดเลยเพื่อสืบสวนสอบสวนว่าผู้ก่อเหตุคนนี้มีความโยงใยกับผู้ก่อการร้ายกลุ่มใดบ้าง
คุยกับใครติดต่อกับใครโยงใยกับกลุ่มไหนบ้างอันนี้เขาก็ต้องสืบให้ลึกแล้วก็หาให้ละเอียดเลยใช่ไหมพี่
และ ใช่เขาไปหาจากที่ไหน
โทรศัพท์มือถือเนี่ยผมว่าเป็นอันดับต้นๆนะพี่โต
ใช่ก็ไปหาใน iPhone นั่นแหละนะฮะแต่ปรากฏว่าคนร้ายรอบคอบมากทำลาย
อ่า
iPhone ตนเองไปแล้วก่อนที่จะถูกวิสามัญ
อืมเตรียมการ
อาจจะยิงเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ทราบนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คนร้ายก็ยังมี iPhone อีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่หน่วยสาธารณสุขได้มอบให้เขาไว้ใช้เขาทำงานสาธารณสุขนะฮะ
ครับ
ได้มอบไว้ใช้เป็นแบบหน้าที่ซึ่งยังไม่ถูกทำลาย
อ๋อ
แต่ เอฟ บี ไอ ไม่สามารถถอดรหัสเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้
อืมอืม
แล้วก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงถอดรหัสมั่วสุมเอาเพราะถ้าทดลองหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จเมื่อถึงขั้นหนึ่งเครื่องจะล็อกเออ
เครื่องมัน ใช่ใช่เครื่องมันจะล็อกไง
แล้วพี่ยุทธคิดว่า เอฟ บี ไอ จะทำยังไงอ่ะ
เอฟ บี ไอ ก็ต้องไปขอให้ผู้ให้บริการช่วยสิพี่ใช่ไหมอันนี้ขั้นตอนปกติเลยอ่ะ
ใช่ก็ ซึ่งผู้ให้บริการก็คือบริษัท Apple ขอให้ช่วยถอดรหัส
เจ้าของ iPhone
iPhone เออ
พอพี่ตู่เล่ามาถึงตรงนี้ผมถึงบางอ้อแล้วแล้วก็มีข่าวว่า
อ่า
iPhone เขาไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม ซี อี โอ iPhone ชื่ออะไรนะ
ทิมคุก
อ่าทิมคุกคนนี้เป็นเกย์นะ
อ่าเขาก็ประกาศตัว
ได้ตั้งชื่อด้วยประตูหลังด้วยด้วยเหตุหนึ่ง
อ๋อมีหน้าเราเอ๊ะพี่ตู่ตกลงทำไมตั้งชื่อตอนชื่อนี้ชื่อประตูหลังโอ้มีแฝงไว้หลายนัยยะ
เอาละ หลายนัยยะหลายนัยยะนะคะใครๆก็คงคิดว่าเนี่ยเรื่องขี้ผงเลยสำหรับ
เออเออ
Apple แต่ ซี อี โอ ทิมคุกเนี่ยเขาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเลยว่าไม่ยอมทำให้พอไม่ยอมทำเนี่ยพี่ยุทธว่า เอฟ บี ไอ กับชาวอเมริกันทั้งหลายเนี่ยมวลมหาประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
ก็ไม่พอใจสิพี่ใช่ไหม
ใช่โวยวายกันมากด่ากันใน
อืม
เฟสบุ๊ค เลยนี่แหละ
แล้ว เอฟ บี ไอ ทำไงอะพี่
เอฟ บี ไอ จะขอคำสั่งศาล
อืม
นะแม้ เอฟ บี ไอ จะขอคำสั่งศาลทิมคุกก็ปฏิเสธและบอกพร้อมจะต่อสู้ถึงที่สุดจะไม่ทำตามที่ขอหรือสั่งมาทั้งๆที่หลายคนก็มองเฮ้ยนี่มันเรื่องความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของชีวิตคนนะซึ่งเป็นคนที่บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับก่อการร้ายอะไรเลย
คือคนส่วนใหญ่ก็เห็นว่า
ทิมคุกควรจะให้ความร่วมมืออย่างดีที่สุดและเร็วที่สุดเออ
Apple หรือทีมคุกเนี่ยควรจะให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเร็วที่สุดด้วยใช่ไหมอันนี้คือความคาดหวังของสาธารณชนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่แต่ตอนที่เจอข่าวอันนี้แรกที่ว่าเฮ้ยทำไมทิมคุกเป็นแบบนี้
เออเออ
ถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นทิมคุกเราให้เลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ไหม
สัญชาตญาณเราคือเราให้ยินดีให้ความร่วมมือทางการเต็มที่เลย
แล้วทีมคุกเขามีเหตุผลยังไงพี่
เขาแถลงการออกมาเลยว่าเขาให้ความร่วมมือไม่ได้เพราะ Apple ยังไม่มีวิธีการใดๆที่จะถอดรหัสเครื่อง iPhone เหมือนกัน
อืม
เนื่องจาก iPhone ถูกออกแบบมาเพื่อให้รักษาข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเจ้าของ iPhone ให้ดีที่สุดบริษัทจึงไม่เคยคิดที่จะสร้างวิธีการถอดรหัสเพราะนั่นจะเป็นการทำลายระบบการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและความเป็นส่วนตัวของลูกค้า
อืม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 
ถ้าบริษัทต้องทำตามที่ เอฟ บี ไอ หรือศาลขอมาบริษัทก็ต้องใช้ความพยายาม
อืม
แต่ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นก็คือบริษัทไม่ประสงค์จะทำเช่นนั้นเพราะมันคือการสร้างประตูหลังค่ะ backdoor ค่ะ
อ๋อ <laughs> เพิ่งมาถึงบางอ้อ
ให้เข้าสู่ข้อมูลของลูกค้าใน iPhone ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับหลักการความเป็นส่วนตัวของลูกค้าโดยสิ้นเชิง
อืม เขายืนยันว่าเขาไม่ยอมเขาทำตามไม่ได้เพราะมันจะขัดกับหลักการของเขาในการดูแลรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกค้าใช่ไหมพี่ประเด็นนี้ใช่ไหม
ถูกต้องใช่
อ๋อ
ทิมคุกเขาบอกว่าการหาวิธีเปิดประตูหลัง ให้กับ iPhone เครื่องหนึ่งเสี่ยงว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ยอาจเล็ดลอดออกไปสู่การเปิดประตูหลังให้กับ iPhone ทั้งหมดหลายล้านเครื่องทั่วโลก
อ๋อ
นะฮะเป็นพันล้านเครื่องทั่วโลกเนี่ยนั่นนั่นคือความเสี่ยงสำคัญอย่างยิ่งเพราะจะกระทบต่อข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเจ้าของ iPhone หลายล้านเครื่องทั่วโลกทันที
มันเป็นเรื่องของหลักการใช่ไหมพี่ใช่ไหมที่ทีมคุกไม่ยอมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นเรื่องหลักการและความรอบคอบคืออย่างถ้าพี่เป็นทีมคุกเนี่ยพี่เปิดประตูหลังละ
ปกติเขาเปิดอยู่
เออเป็นพี่พี่ยุทธเปิดประตูหลังนะเคสอย่างเงี้ย
คือโดยสามัญสำนึกนะพี่ คือโดยสามัญสำนึกถ้าเรื่องเนี้ยก็ต้องต้องยอมอ่ะคือเรื่องมันถึงขนาดนี้อ่ะ
ยอมและทันทีให้ความร่วมมืออย่างดีใช่ไหมฮะแต่ประเด็นนี้เราไม่คิดเนี่ยแซวพี่ยังไม่รอบคอบพอนะฮะทีมคุกเขาคิดแบบนี้นะฮะแล้วก็
ใช่ใช่ อืมอืม อืม
ซี อี โอ ของ Facebook Microsoft Twitter Google เนี่ยต่างออกมาสนับสนุนทิมคุกกันทุกคนพอเห็นในประเด็นนี้
อ๋อ ครับ
แม้กระทั่งสามีของผู้ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ออกแถลงการสนับสนุนทิมคุก
อืมอืม
เนี่ยอันนี้มันก็เลยมีข้อคิดว่าการถกเถียงประเด็นนี้มันก็เลยเป็นมาอย่างต่อเนื่องว่าระหว่างความมั่นคงของชาติกับความเป็นส่วนตัวอะไรจะสำคัญกว่ากัน
อ่า ถกเถียงกันระหว่างความมั่นคงของชาติด้านหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งคือการรักษาความเป็นส่วนตัวเนี่ยตกลงอะไรมันจะสำคัญกว่ากันกันแน่ใช่ไหมครับพี่ดูครับ
อ่า ใช่ค่ะซึ่งก็ล่าสุดถือว่าไม่จำเป็นต้องทำแล้วเขาไม่ได้บังคับแหละ
อ๋อ ครับ เอฟ บี ไอ ไม่บังคับแล้วแหละแสดงว่าอาจจะเจอช่องทางอื่น
ค่ะศาลไม่ได้บังคับเอฟ บี ไอ ไม่ได้บังคับแล้วนะฮะ เอฟ บี ไอบังคับไม่ได้แหละ
อืม
เอฟ บีไอ
อ่า
ยังไงก็จะบังคับอยู่ดี
เออ
นะฮะแต่ว่าศาลไม่ให้แล้ว
อืมนะโม
นะคะ
หมายหลักการของทีมคุกก็คือว่าถ้ายอมเนี่ยทีมคุกบอกว่ามันจะเป็นการสร้างคล้ายๆประตูหลังหรือ backdoor เข้าไปสู่ข้อมูลใน iPhone
ใช่คือเป็นประตูหลังแบบที่ทิมคุกไม่ต้องการ
<laughs> คือถ้ายอมเนี่ยทีมคุกบอกว่าจะเป็นการสร้างประตูหลังให้เข้าสู่ข้อมูลใน iPhone ได้และก็จะเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับหลักการความเป็นส่วนตัวของลูกค้าโดยสิ้นเชิงทีมคุกบอกว่าเรื่องนี้เป็นหลักการที่ยอมไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งความไม่เชื่อถือของลูกค้า
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
iPhone ก็ได้ใช่ไหมพี่
อันตรายด้วยต่อลูกค้าด้วยซึ่งจบกันไปแล้วคือศาลให้เรื่องของความเป็นส่วนตัว
โอ้ อืม
นะฮะจริงๆเนี่ยสรุปเนี่ยนะพี่ยุทธเรื่องนี้
ครับ
มันมาให้ข้อคิดกับพวกเราโดยเฉพาะเราที่อยู่ในสถาบันการเงิน
อ่า
เราถูกเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลบางทีก็สั่งมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ปปงมั่งอะไรบ้างเราก็ทำตามให้ความร่วมมือเต็มที่เลยแต่ในบางเรื่องเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเราคงต้องคำนึงถึงบ้างแล้วการจะทำอะไรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์กับส่วนรวมนั้นเนี่ยต้องไม่มองข้ามความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่นๆซึ่งก็เป็นอีกส่วนรวมหนึ่งด้วยเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นตามมาโดยไม่คาดคิดอาจมากกว่าประโยชน์ที่ส่วนรวมจะได้รับอย่างที่คิดไว้ในตอนแรกค่ะ
มา อืม อ่า
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือชื่อของมันคือประตูหลัง
อ่า
บางครั้งก็ไม่ควรเปิด
อ่า อ๋อโอ้สรุปสรุปเจ็บเลยประตูหลังบางครั้งก็ไม่ควรเปิด
ขนาดทิมคุกทิมคุกเองนะคะซึ่งเป็น
อ่า
ซี อี โอ ของ Apple
ครับ
เขาก็ยังไม่ยอมเปิดประตูหลังในกรณีนี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะพี่ตู่ครับท้ายสุดครับในฐานะท่านประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเนี่ยนะครับช่วยสะท้อนภาพหน่อยเพราะว่าหลายคนมองว่าช่วงนี้เนี่ยความร่วมไม้ร่วมมือกันของผู้คนในแวดวงตลาดทุนบ้านเราค่อนข้างจับไม้จับมือกันอย่างแน่นแฟ้นเลยแล้วก็มีกิจกรรมหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยที่เดินหน้าแล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนหลายต่อหลายเรื่องเลยจริงๆแล้วเนี่ยทำงานกันแบบเข้มแข็งทำงานกันแบบใกล้ชิดขนาดไหนครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ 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 ยกหูโทรหรือไลน์บอกมีเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้ประชุมกันเอาไหมเขาก็ให้การสนับสนุนนะในเรื่องที่เราทำเต็มที่และจะเกิดผลดีต่อส่วนรวม
อ๋อ อ่า อ่า ครับ
ซึ่งและสิ่งที่เรามองก็คือว่าตอนนี้ที่พี่คิดว่าเราทำกันสำเร็จก็คือว่าเราอย่ามองว่าผลประโยชน์ของตัวตลาดทุนเป็นที่ตั้ง
อืม
โอเคเราเกิดมาเพื่อตรงนั้นก็จริงแต่ว่าให้มองผลประโยชน์ต่อประเทศโดยรวมก่อน
อ่า
นะฮะแล้วก็ตลาดทุนเนี่ยเป็นตัวรองมาว่าเราจะไปเซิร์ฟตรงนั้นได้ไหมเพื่อโอกาสของเรา
อืม
แต่ไม่ใช่ไปดันทุลังเสนอทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตนเองนะฮะอย่างล่าสุดก็คือเรื่องของกองทุนบำนาญแห่งชาตินะฮะที่
อ๋อเอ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 อ
พี่ไฟมาแล้วก็หลายๆคนช่วยกันไฟมาตั้งแต่รุ่นพี่แก้วพี่ปุยนู่นนะฮะ
<laughs> ครับ
ตั้งแต่ปลัดคลังนะฮะดรสมชัยสัจพงศ์
ท่านสมชัยดรสมชัยสัจพงศ์อ่า
ท่านยังเป็นพนักงานเล็กๆที่สสคกระทรวงการคลังท่านก็หนุนเรื่องนี้
ครับ
มันไม่เคยเกิดได้เลยเกิดมาเป็นกอชซึ่งมันไม่ใช่
อ่า
นะฮะแต่นี้เพื่อทำให้ทุกๆคนที่เป็นลูกจ้างอยู่แล้วเนี่ยสามารถมีเงินโดยนายจ้างควักเงินออกด้วยเหมือนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะฮะ
อ่า
แต่เป็นภาคที่แบบว่าให้ทุกคนมีทางสสคเขาก็ผลักดันเรื่องนี้ของเราเนี่ยเราทำงานด้วยความแบบเต็มที่เรื่องนี้เลยโดยเฉพาะ
อ่า
ในฝั่งของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้
อ่า
ก็น่าจะสำเร็จค่ะ
ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้นะครับจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
เป็นอนุสาวรีย์อีกอันหนึ่ง
<laughs> อ่าจะฝากอะไรถึงแฟนๆ เฟซบุ๊ค ของพี่ตู่ครับเชิญครับพี่ตู่ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้เขียนอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะแบบพี่เจออากาศร้อนเนี่ยพี่ยอมรับเลยว่าหมดสภาพ
อ่า
ถ้าคู่แข่งจับพี่ไปนะฮะไปใส่อะไรในที่ร้อนๆหรือไปปล่อยในศูนย์การค้าหรือถนนไหนเนี่ยแล้วปล่อยตรงนั้นหรือโยนแมงสาบใส่พี่ยอมรับเลยนี่คือสามจุดอ่อนที่ตายแน่เลยไปไหนไม่ถูกเคยกระโดดขึ้นไปเต้นอยู่โต๊ะเจ้านายในสมัยสาวๆอะค่ะเพราะเห็นแมงสาบหนึ่งตัวในห้องท่านแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบงานร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เสร็จเลย นะ อ๋อ แหมอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าอยากจะชวนพี่ตู่คุยเรื่องความสวยความงามซะหน่อยได้ไหมครับพี่
ดูช้างให้ดูหน้าหนาวดูสาวให้ดูหน้าร้อนนะอ่าโอเคโอเค
นะสัปดาห์หน้านะครับจะชวนพี่ตู่คุยในเรื่องที่พี่ตู่เองไม่ยอมเป็นรองใครนั่นคือเรื่องของความสวยความงามกันละกันนะ
ค่ะ ค่ะก็คือโบกหน้าไม่ยอมเป็นรองใครค่ะเจอกันค่ะมาคุยเรื่องความสวยความงามค่ะ
นะครับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่ตู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับพี่ตู่มาคุยกับเรานะครับเรื่องประตูหลังจะเป็นประตูหลังอะไรนะครับเกี่ยวพันยังไงกับเรื่องของ Apple นะครับก็คงจะทราบกันแล้วนะครับแม้ใครเป็นแฟนๆพี่ตู่ติดตามได้ทั้งสดและย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ด้วยแฟนๆพี่ตู่ไม่ควรพลาดนะครับฟังย้อนหลังได้ด้วยเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันในรายการ Money Shot บ่ายสามโมงเสาร์และอาทิตย์ทาง Money Plus แล้วก็ฟังย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราดาวน์โหลดได้เลยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเวลาหมดแล้วครับผมยุทธนา กระบวนแสงและทีมงานทุกคนจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศสองปีซ้อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จาก Morning Star โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปด
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า